โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเอื้อยมะนาวเพิ่นมาเดินห้างบ่ สະບາຍດີເດີ້ເນາະ ສະບາຍດີສະກຶມເນາະ.
ມາໃສ ມາແຕ່ຫາຫ້ອງນ້ຳ ຂຶ້ນໄປຮອດຊັ້ນ 2 ລົງມາພະນັກງານວ່າ ຊັ້ນລ່າງກໍມີນະຄັບ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຍ່າງໄປຮອດຊັ້ນ 2
ເກືອບ ເກືອບ ເກືອບອອກ.
ເກືອບອອກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເກືອບບໍ່ທັນ.
ດຽວຊັ້ນລ່າງກໍມີເດີ ຫ້ອງນ້ຳເດີ.
ໂອ້ຍ ເຮົາເຄີຍມາດູຢູ່.
ແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ ນ້ອງມະນາວຈັກໂລທຸກຄຳ ລາວມາເທື່ອໄດ້ນີ້. ນ້ອງມະນາວຢາກກິນກະແລັມ ຊື້ກະແລັມໃຫ້ກິນ.
ກິນກະແລັມ.
ເອີ ກະແລັມ.
ຂ້ອຍກໍຢາກກະແລັມ ຂ້ອຍກໍຢາກ.
ນ້ອງມະນາວວ່າຊິບຸກ ຊິບຸກ ຂ້ອຍຢາກກິນກະແລັມ ຂ້ອຍ
ເອີ ຊື້ກະແລັມໄປ.
ຢູ່ໃສ? ຢູ່ໃສ?
ຊື້ກິນແນ່.
ມີແຕ່ເງິນກີບໄດ໋ ມີແຕ່ເງິນກີບ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄດ້ເງິນກີບ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ເອົາໄດ້ເງິນ
ຈະລ້ຽງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ມີ
ເງິນບາດ
ຄືກັນ
ເງິນບາດມີຢູ່ 200 ໄດ້ບໍ່?
50 ບາດ.
ເອີ ໄປ
ເຫຼືອໄປ
ໄປ ໄປ ໄປນຳກັນກໍໄດ້.
ໄປ.
ຢູ່ໃສກະແລັມນະ?
ເຮີ້ຍ ຈື່ນະ ວ່າຈື່ໄດ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ຈື່ເລີຍ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຈື່ເລີຍ.
ແຄ KFC ຄັບກ່ອນ ເລີ່ມຫາທີ່
ທາງນີ້ ທາງນີ້ ໄປທາງນີ້ ໄປທາງນີ້ ເຈົ້າຊິເອີ້ນ
ໄປຊື້
ເຂົາຊິເອີ້ນຊື້ຄຣີມ.
ຄົນດັງເນາະ.
ເອີ
ຄຳຢາກຈະເອີ້ນຊື້ຄຣີມເນາະ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍຍັງເສຍເງິນຍ້ອນມື້ວານ.
ແມ່ນ 200.
200 ບໍ່?
ແມ່ນ.
ລາກເຂົ້າໄປ.
ຖືກປຸ້ນ ຖືກປຸ້ນ ຖືກປຸ້ນ.
ບໍ່ຊື້ກໍບໍ່ໄດ້.
ຂ້ອຍກໍເອີ້ນ ຂ້ອຍກໍນ້ອງມະນາວຢູ່ ຂ້ອຍບໍ່ຊື້ນ້ອງມະນາວເນາະ.
ໄປໄດ້ນ້ອງມະນາວ ຄືກັນບໍ່?
ຮະ?
ບ້ານເຮົາກັບຫ້າງ
ຄືແລ້ວເນາະ.
ພໍເຄ້ກ ເຄ້ກ ເຄ້ກ ຄືເຄ້ກເລີຍ.
ມາພີ້ຄືໃສເນາະ ເຈົ້າກັນເນາະ.
ແສງໄຟມັນຖືກ.
ໂອ້ ແສງໄຟມັນຖືກບໍ່?
ເອົາອີຫຍັງໃສ່ນີ້ທຸກຄຳ?
ຫົວກະໄດ
ອີຫຍັງໃສ່ນີ້? ເຈົ້າເຄີຍຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ມະນາວ?
ບໍ່
ບໍ່ ໃຫ້ນ້ອງມາພາແມ່ລາວຂຶ້ນບໍ່?
ເອີ ພາແມ່ເຈົ້າຂຶ້ນດີກວ່າຫາ.
ຕົກໄດ້ເລື່ອນເດ້ເນາະ.
ເຮົາຄ່ອຍຂຶ້ນແລ້ວວານນີ້ເນາະ ບໍ່ແມ່ນຕຸສິດ.
ເມື່ອກີ້ກໍຂຶ້ນແລ້ວ ເມື່ອກີ້. ເອົາໃຊ້ນ້ອງມະນາວໄອຕິມນະ. ໂອ້ຍ ມະມ່ວງບ້ານເຮົາເຍອະແຍະ. ຢູ່ເຮືອນພີ່ຍັງກໍ ເຮືອນຍັງກໍ
ບໍ່ມີນະ.
ນີ້ໄອຕິມ
ໄປຊື້ໄອຕິມເອົາຕົວໃດ? ດອກ 50 ບາດ ເດ້ໆໆ ໃສ່
ໂອ້ຍ ໄອ້ຕຸຄຳລ້ຽງຂ້ອຍນຳເດີ.
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ລ້ຽງຂ້ອຍແດ່
ເອົາສີແດງ
ລ້ຽງຂ້ອຍແດ່.
ເອົາສີແດງ. ເຈົ້າເຄີຍກິນສີແດງຊັອກໂກແລັດ? ເອີ ເອົາສີແດງ ສີເກົ່ານີ້ ເອົາສີນີ້ເນາະ.
ເອົາສີນີ້ກໍໄດ້ ສີ
ຊັອກໂກແລັດ ຊັອກໂກແລັດ ເອີ ຕົວນີ້ຊັອກໂກແລັດ.
ເອົາ ໄອ້ຕຸຄຳມາລ້ຽງຂ້ອຍແດ່ແມ່.
ຫຍັງ?
ມາລ້ຽງຂ້ອຍແດ່.
ເອົາເຊືອກມາ.
ລ້ຽງບໍ່?
ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.
ເອົາສີໃດ ສີນີ້
ຈັກບາດໜຶ່ງ?
ตัวน้อยจอกน้อย
เอาจอกน้อยครับ ครับ
แก้วเล็กค่ะแก้วเล็กแก้วเดียว
แก้วเดียว
49 ค่ะ
49น้องตวีฝากจับกล้องให้หน่อย
โดย
พี่คำเนี่ย
โอ้ ข่อยน้ำเด้อ
ฝากช่องทุกคำด้วยพี่น้องทุกคำ
ได้เด้อ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในพี่น้องเรียกมะนาวน้องมะนาว ให้เสียคำมาเลย
มีอยู่ร้อยเดียว
ข่อยได้สะ ขาจับกล้องขาจับกล้อง
แล้วจะกินเจ้านั่น มีอยู่ร้อยเดียว นี่น้องนั้นมีแต่เงินกี่
แล้วน้องมะนาวกินบ่
บ่ แล้วอย่าเมารถ
ยังเมารถบ่
จะอ้วกแล้ว
เขาอีกแล้วเนาะเมารถ น้องมะนาวอยากกินไอติมนะครับ
งั้นจะบอกให้ได้มันจะไปเนาะ
คิดว่าคนที่ลืมเนาะคนจะบ่ลืมได้พี่น้อง
พี่จะเคยกินหรือเปล่าเนี่ย
บ่เคยกิน แหมถ่ายตุกคำจ่ายกินกับบ่จ่าย
11 บาทซื้ออย่างไรเนาะ11 บาทเนาะ
ได้อยู่นี่นะนี่นะ ขนาดจอ12 บาทนี่นะเนี่ยคูณก็ได้นี่นี่ตู้บี้นี่นี่นี่15 บาทนี่
นี่บอก
เออนี่ก็ได้12 บาท ถึงทุกขโมยตู้บี้12 บาทสั่งเอา
เจ้าบอกว่าบ่
เอ้า ไอ้สาร
ไม่นะ ไม่ได้มาไหน
อาจจะจับก่อนคอยลอยแขน
เจ้าสิกินเนาะ
เออคอยลอยแขนเนี่ยนี่คอยปะได้นี่
เห็นบอกคอยบอก
อย่าว่านี่เนาะ
คอยบอก
เจ้าบอก
ตุซิดบ่
เจ้าบอกอีสานบ่เลย
เอาจับก่อน
เดี๋ยวชื่ออันนี้ให้กินสิกินว่า
คอยลอยแขนแห้งอย่างนี้
กินจะคนนี่ซื้อให้ไผแน่น่ะ
คือเด่นจับในบัตรหนึ่ง
เอาไม่ไปเอาไม่เอาไอศกรีมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
โอ้บ่ฮีใหญ่อีกบ่เพิ่นกวบแล้วนู้หาเพิ่นเฮ็ดเมื่อกี้นี่ฮะ
บ่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้บ่คือเพิ่นได้
เฮ็ดสิได้บ่
มันตกเลย
มันบ่ละลาย
โอ้ไอศครีม
พอแล้ว
อีหลีเนาะอันนี้เนาะ
น้องน่าตกใจ
ใจแล้วบ่ได้กินได้นี่เนาะ
ไม่ได้ให้บอกคอยบอกแล้วให้บอกให้บอกให้บอก ให้บอก เฮ้
เช็ดเบิ่งข่อยสิไปหาเพิ่นเบิ่ง โอ้ น้องผมเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ
ตัวนี้รักษาสิว
นี่เดี๋ยว
รักษาสิวตัวนี้ทาก่อนนอน
สวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี
โดยยังนี่เฮ็ดยังอันนี้
มาขออันนี้เพิ่น
ขอบ่
ไหนตัวเองอยากได้แบบไหน
นี่คัดที่
ขัดอาทิตย์ละเทื่อใช่จำได้ใช่ป่ะขัดอาทิตย์ละครั้งเด้อแล้วตัวนี้
โดย ข่อยซื้อแล้วเมื่อวานนี้
นี่
ทาก่อนนอนพอ
อันนี้บอก
ส่วนใช่ค่ะตัวนี้ทาก่อนนอนพอ
เอาหยดแค่จะหยด
อีกสองหยดข้างละหยดแล้วก็ทาแล้วก็นอนเลยเลย
ราคา
790
แม่
ตัวนี้ฟรี
เลยบ่
บอได้สองตัว
กึมแล้วก็น้องมะนาว
ตัวนี้แถม
แม่น
ใช่ตัวนี้แค่790เหมือนกันแต่ว่าถ้าซื้อไปสองตัวใหญ่ใช่ไหมมันก็จะแถมกระปุกใหญ่เหมือนกัน ใช่
เดี๋ยวไปซื้อแนวกินก่อน ซื้อของกินก่อนเด้อ ไปพี่มาเบิ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อยผมกินอีกอะ
สบายดีสบายดี
ซื้อได้กิน
ชื่ออะไรบ่
ยังกำลังกินไป
ใช้จะมาซื้อยังอันนี้ได้หรือบ่
ลองคิดประมาณนี้จะส่งให้น้องมา
ถ้าซื้ออย่างไรจ้ะน่ะมันสิเหี่ยมันเสีย
บ่เฮีย
คือตั้ง
ลูกนี่คนดู
เลี้ยงอะไร
จากเด้
2 มื้อนี่สี่คนจะเอาเบิดเท่าไหร่แหละ
ได้ตู้
200
เข้าหมื่นเลยได้สี่คน
อ้าวบ่แม่น200บ่
ถ้าค่าห้องค่ากินน้ำมันรถค่าจำบัตรให้ขอไล่บ่ขอไล่ให้ฟังบ่
บ่ได้
บ่บ่ว่าไว้ครับมาไปไปปูปูปูสัก
ถ้าไล่ให้ฟังแล้วมันสิได้หารกันได้
อะไรก็อย่าลูก
ฮะ
แต่อยากมีส่วน
ยันว่าบ่เชื่อสิไล่ให้ฟัง
อยากมีส่วนบ่ได้
ใช้เองนะ
โซอยู่บ่บัดเดี๋ยวไปถามไปถาม
ให้ว่าสิเจ้ากล้องไว้ก่อนพี่น้อง พี่น้องเนาะตอนนี้ไอ้ตุชีพเพิ่นกำลังซื้อพี่น้องเนาะซื้อขนม
บ่เพิ่นเรียนว่าอย่างนี้เพิ่นว่าอยากได้น่ะจับเอาโลด
โอ้ฟรีบ่
แม่นฟรีเด้อจับเอาโลดเพิ่นว่า
โอ้
แม่น
ไปหากระหู้นี่ตัวแท้
มันสิแกกจอกไม่ใช่
มันบ่ละลายบ่
บ่
บ่ละลาย
ชื่อหลายๆเด้อขอชิตูด
ฮะบ่อย่างนั้นบ่ได้ยินได้ยินตักไปว่าหยัง
แล้วเอามือให้เด็กหน่อยมันจะนั่นนะ
โอ้โหน่าอร่อยมากเลย ชิ้นละ100 บาทพวกนี้
จะได้ของชิ้นเห็นของกระติกน้ำได้นะคะ
30 บาทนะพี่เนาะ31 บาทชิ้นละ29 บาทก็มีพี่น้องเลยเนาะตอนนี้อยู่โรบิสัน โอเคนะพี่น้องเนาะตัดภาพมาอีกทีกะอยู่ในรถแหละพี่น้องเอ้ยบาทนี้ปาที่โทผู้เบิ่งไอ้ตุคำเพิ่นดูดอีสังเด้นี่เนาะจะกินหยังอันนี้
จักก็จะเอามาให้
ไผเอามาให้
จักเด้จักคนมันสิได้ ตอนแรกบ่กล้าเอา
อ่า
ใจเขาใส่ยาพิษ
อืม
หยอกพี่น้องกะเจ้าได้เอามาให้ข่อยเจ้า
เอาแม่นบ่ ข่อยซื้ออัน
เพิ่นแถมยังอันนี้
ข่อยซื้อโลตัสโลตัสแล้วเพิ่นนั่น
มียังโลตัส
โลตัสแม่นบ่เพิ่นเอิ้นโลตัสบ่ตัวเป็นขนมหั่นนะ
โดนัท
โดนัท
โอ้โดนัทก็คือโลตัส
โดนัทโดนัท
โอ้เร็วนัดเนาะนี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ซื้อนี่คนละทง
แม่นมันบ่อันนั้นอันตั้ง
มาฝากน้อง
บ่มันก็เต็มรถเละนี่
แม่นหยังอะนะ
อันตูซีชื่อแม่นบ่นั่นน่ะ
โอ้ไอ้ตุชิดเป็นซื้อหยังเด้อะนะว้า
แม่นอันผู้ใดอยู่แน่
อยู่ในผู้ คือว่าเพิ่นซื้อแอร์ซื้อแอร์บ่เพิ่นซื้อเบิดน่ะเลย
แม่น
ซื้อมาขาย
ซึ่งมันติดตั้ง
ป้าเพิ่นสิติดตั้งจักห้องแล้วนะ
นี่เพิ่นยืนนี่มา
โอ้โธ่เบิ่งพี่น้อง
ถูกป้าไปเอาเลยถูกซูมเบิ่งนี่ซูมเบิ่งนี่
ว้า
เอามันบ่มีแนวมัดบ่
ผู้สาวมาผู้สาวมา
ฟังมันมาเนี่ย
อ๋อโธ่โอ้ติโต
ถ้าว่าเฮาบ่หยอกบ่หัวหมู่ว่าเฮาบ่ได้
พี่น้องเลยเนาะ
เฮาสิบ่หยอกสิบ่หยอกบ่จะ
หยังไงเจ้าเทียงหยังกันเหรอ
หมดคลิปก่อนหมดคลิป
หมดยัง
ใจกันเคลียร์ใจกัน
ป้าเต็มรถเลยพี่น้องเลย โอ้เบิ่งขอลงไปเบิ่งก่อนเอาเจ้าเคลียร์กันนะป้าที่โทษเต็มรถเลยอีนี่ป้าซื้อยังลายแท้อันนี้
คือบ่มัดรวมใส่กันโลดสองอันสองอันมัดรวมใส่กันโลดมัดแล้วก็จ้องใส่กัน
แอร์บ่เนี่ยตุซิด
แม่น
โอ้เจ้าซื้อมายังอันนี้
ซื้อเมื่อติดคอไก่
โอ้จะรวยเนาะ
บ่แม่นเจ้าก็สร้างทางเนาะซื้อแอร์ซื้อเมื่อหยังฉา
ซื้อเมื่ออัน
ซื้อมาติดใส่เฮือนใส่ห้องนอน
ใส่ห้อง
บอกเขาว่าติดคอไก่เพราะว่าข่อยรวย
<laughs>
จักบ่ได้ได้เอียนี่
ข้อยก็อยากหยอกเจ้า
มันอยู่ลามฮ้อนแล้ว
อ๋อ
เบิดเดือนนี้นี่มันฮ้อนเลยแหละ
เดือน 4 แล้วเนาะ
แม่น
มันเข้าหน้าฮ้อนเข้าปีใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เจ้าก็เลยอันซื้อแอร์มาติดใส่
ถ้าไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆนี่
โดย
เบิดมื้อนี่มานอนบัดนอนบ่หลับได้มันฮ้อนบัดนี้เพราะว่าอากาศฮ้อนต้องเพื่อสิหลับก็ระดับเที่ยงคืน
แม่น แถมเจ้าก็นอนอยู่เทิงเฮือนอีก
แม่น
โอ้
เพราะว่าแล้วก็ซื้อให้แม่พร้อม
โดย
ซื้อให้แม่หน่วยหนึ่ง ซื้อให้ตัวเองหน่วยหนึ่ง
โอ้
แม่น
หน่วยเท่าไหร่อันนี้จะซื้อนี่
หน่วยละหน่วย
หน่วยละหน่วย เป็นสองหน่วยเนาะ
เป็นสองหน่วย
หยอก จะสิออดลาวอยู่บ่จอดเดี๋ยวนี้
บอกรายละเอียด
รถหยังอันนี้ ปอ โอ้ ผู้สาว ผู้สาวครับ
ผู้สาวบ่ครับนะ
แม่น
บ่
ปอ
โอ้แท้สาวอันนี้กระกระโดดได้เจ้านี่ <laughs> แบบนี้
โดย
ไปรีวิวต่อ
ລາຄານະ ປົກກະຕິນະ ປົກກະຕິນະ ມັນເກືອບ 18,000 19,000 ແຕ່ຊ່ວງນີ້ແມ່ນໂປ ຫຼຸດເຫຼືອ 15,000 15,000 ແຫຼະ ຄ່າຕິດຕັ້ງ 1,100 ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປຕິດຕັ້ງໃຫ້ເດ້ຢູ່ລາວ.
ໂດຍ.
ຫຼຸດອີກ 1,100.
ຫຼຸດອີກ 1,100 ໃຫ້ເຮົາໄປຕິດຕັ້ງເອງ.
ເຫຼືອ 14,000 ເຫຼືອ 14,000 ແຕ່ວ່າຫ້າມເກີນວັນທີ 29 ເດ້.
ໂດຍ. ໂອ້
ຢາກມາຊື້ມາໂລດ.
ບາງເທື່ອ FC ຢາກມາຊື້ເນາະ.
ແມ່ນ. ຢູ່ໂຣບິນສັນພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມຸກດາຫານ ປະມານນີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍອ້າຍ.
ຂອບໃຈ.
ຄັບ.
ຂອບຄຸນຄັບ. ໂດຍ ໄປ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບບ້ານກັບເຮືອນເຮົາບັດນີ້.
ງາມເດ້.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມບໍ່? ແຕ່ກໍບໍ່ສູ້ເມຍເຈົ້າດອກເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ໄປສູ້ເມຍແທ້.
ສາວມຸກດາຫານນີ້ງາມແທ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ຢອກຜູ້ສາວອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າເຮັດຫຍັງກັນ? ພາກັນອອກແດດອອກນາຍ.
ເຈົ້າເອີຍເນາະ ປະ ບັດນີ້ກໍຊິໄດ້ເດີນທາງ.
ມາວິວ ມາວິວ.
ຮະ?
ອຸກໃຈນຳວິວດຽວນີ້.
ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນແນວອື່ນບໍ່ຂຶ້ນນີ້ອຸກໃຈບໍ່?
ໂອ້
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ
ແນວອື່ນບໍ່ຂຶ້ນນີ້ອຸກໃຈ.
ກະ
ອັນນີ້
ຊິໄດ້ເດີນທາງກັບລາວເຮົາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເບິ່ງລົດ ເບິ່ງລົດ ເບິ່ງລົດ
ກະຊື້
ໃຫ້ເພິ່ນໄປກ່ອນ.
ອຸປະກອນຄືຊິໄດ້ຄົບເບິດແຫຼະເນາະ ໃຜກະເນາະ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ.
ເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແຕ່ຊິເອົາຫຍັງແຫຼະ ຂ້ອຍຊື້ໃຫ້.
ຂ້ອຍຈະເອົານຳໂດນັດ.
ໂດນັດ.
ໂດຍ.
ໂລຕັສ ໂລຕັສ.
ແມ່ນ້ອງມະນາວນີ້ອາດຊິໄດ້ນັ່ງນຳເຮົາຢູ່ໃນ ເຄື່ອງມັນເຕັມເບິດເລີຍຢູ່ກັບບ້ານ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ອົດເອົາເນາະ ສາມມື້ຮອດເນາະ.
ມີແຕ່ເອົາຖົງຢາງໃຫ້ລາວແຫຼະ.
ເພິ່ນແພ້ລົດບໍ່?
ແມ່ນ ເພິ່ນແພ້ແອ.
ອໍ ເພາະວ່າແມ່ເອີຍມະນາວເພິ່ນຊິເມືອນຳເລີຍເນາະ.
ນີ້ແຖວຊອຍແຊວກະ
ເປັນທາງ
ຄືບ້ານເຮົາເນາະເຮີ້ຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຫົນທາງຕ່າງແຕ່ຫົນທາງຊື່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ທາງດີເນາະ.
ທາງເພິ່ນ
ຄືກັນເບິດ.
ທາງຊື່ເນາະ.
ແມ່ນ ຫົນທາງ
ແຕ່ວ່າຕົ້ນໄມ້ ສະພາບອາກາດມັນຍັງຄືກັນ.
ຄືກັນເບິດ ຄືກັນເບິດເນາະ. ນັບແຕ່ຄຳເວົ້າຄຳຈາ.
ແຕ່ໄປເຫັນແຖວທົ່ງນາແຮງ ໂອ້ຍ ບ້ານຂ້ອຍເນາະ.
ແຖວໂຄລາດແຮງ ບ້ານຂ້ອຍໂລດແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ໂຄລາດພຽງນີ້ລະ ມຸກດາຫານນີ້ແຫຼະ ໄປເບິ່ງແນ່ແຖວ
ອຳເພີປະທາຍ ອຳເພີປະທາຍນີ້ກໍບ້ານຂ້ອຍໂລດ.
ບ້ານເຈົ້າເບິດເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ມັນເປັນແນວໃດຕູ້?
ຂ້ອຍເຄີຍໄປຢູ່ອຳເພີປະທາຍ ແບບບ້ານເຮົາເລີຍ. ໄປດັກໜູໃສ່ໜູ.
ໂອ້ ບ້ານເພິ່ນມີໄຟແດງອີກເນາະ.
ໂອ້ ໄຟຂຽວກໍມີຕູ້.
ໄຟເຫຼືອງກໍມີ.
ຊິເມືອເລີຍໄດ້ບາດນີ້.
ໄຟເຫຼືອງ ໄຟຂຽວ ໄຟແດງ.
ບໍ່ຕູ້?
ບໍ່
ໂອ້ ເຈົ້າຊິເມືອເລີຍ ຈັງຫວັດເລີຍຜູ້ບໍ່?
ໃຫ້ຂ້ອຍໄປກໍກຶມຊະ ຂ້ອຍບໍ່ເມືອເລີຍ.
ລົງແຕ່ລົດຂ້ອຍໄປ.
ກາລະສິນ ນະຄອນພະນົມ.
ເອີ ນະຄອນພະນົມຕົງໄປເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ກັບຫຍັງຫະ?
ກັບຄືນ ກັບຄືນ ກັບຄືນໄປຮ້ານນັ້ນພິຈິນາ.
ກາລະສິນແມ່ນ
ລ້ຽວຊ້າຍ ອອກຊ້າຍ
ອອກຊ້າຍ.
ເຫຼືອງແລ້ວ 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 ເຫຼືອງແລ້ວ.
ແດງແລ້ວ ສີເຫຼືອງຢູ່ໃສ?
ເຫຼືອງແລ້ວ ເຫຼືອງແລ້ວ.
ນາທີໜຶ່ງພໍດີ
ໄຟແດງອີກເນາະບັດນີ້.
ຄັນເຮົາຜ່ານີ້ກໍປັ້ງແລ້ວນີ້.
ໂອ້ຍ ປັ້ງແລ້ວ ມໍໄຊນີ້ປັ້ງແລ້ວນີ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຕຸ້ມ ອັນນີ້
ຕຸ້ມບໍ່?
ແມ່ນ ຈອດກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຈອດກ່ອນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຊິໄປເຈີກັນອີກທີ່ຢູ່
ເຮົາກໍ
ດ່ານພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄປຮອດດ່ານພຸ້ນບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ດຽວນ້ອງຕູ້ໄຊຖ່າຍເບິ່ງເປັນ
ຍັງຄືໃຫຍ່ເດີ ຂ້າງເຮົານີ້.
ໂອ້ໂຫ ເພິ່ນຕື່ນບໍ່?
ໂອ້ ມີຫຍັງອັນນີ້ ທຣານສຟອມເມີບໍ່ອັນນີ້?
ທຣານສຟອມເມີ.
ທຣານສຟອມເມີ.
ຫຍອກ ຫຍອກ ຫຍອກເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນປິດຄລິບໄປກ່ອນ ພໍຈະຫຍອກແຕ່
ແຕ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະ
ແຕ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຫຍອກ.
ແມ່ນ.
ຖ້າຂາດຫາຍນ້ອງໄປຜູ້ໜຶ່ງ
ແມ່ນ
ກໍເສົ້າ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີອ້າຍກໍບໍ່ໄດ້ຫຍອກ ນອນກາງຄືນກໍພໍໄດ້ຊົກ ສົ່ງຊ່ວງ ຈົກຊ່ວງ ຈົກ
ອີກ ຢ່າບອກວ່າຊ່ວງ
ຕົ້ນກັນດົມ
ໄລ່ແນວອ້າຍ
ຕົ້ນກັນດົມອີກບາດນີ້.
ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າພາຂ້ອຍເຮັດ ຂ້ອຍກໍເຮັດແຫຼະເນາະ.
ຕູ້ເດັ່ນຂ້ອຍຮູ້ ຍາມລາວຊິຕົດນີ້ ລາວອອກໄປທາງນອກລະບຽງ.
ເກງໃຈຕູ້ ເກງໃຈ.
ລາວອອກໄປເລື້ອຍໆເດ້.
ເກງໃຈ.
ຕູ້ເດັ່ນນະ.
ຕົດນະແມ່
ເກງໃຈ.
ເປັນຫຍັງຕົດນະແມ່ ຂ້ອຍກັດແຂ້ວນຳໄດ້ເວລາຂ້ອຍ
ບັດ
ເນັ້ນສຽງນຳເດ້ ເນັ້ນສຽງ.
ບັດຂ້ອຍອັນຕົດຫັ້ນນະສາ ໄອ້ຕຸຄຳຄືວ່ານີ້ວະ.
ໂອ້
ບັດຂ້ອຍຕົດແຫຼະ
ຕົດ
ຫາຄົນເລີຍວ່າ.
ກິ່ນມັນແຮງຕູ້ ມັນເປີດແອນະ.
ໂອ້ ຢູ່ນີ້ມີດ່ານເລີຍເນາະ.
ຖ້າກິ່ນບໍ່ແຮງກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຂ້ອຍຕົດບໍ່ໄດ້ມີກິ່ນຫອມ.
ບໍ່ແດກຂາດ
ອ່ະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວເຈີກັນອີກທີ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ກໍ
ເວົ້າເລື່ອງແກ
ຮອດດ່ານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ເຈົ້າເວົ້າເລື່ອງແກບໍ່?
ແມ່ນ ເພາະມີ FC ເຕືອນມາວ່າ ຄັນມາໄທຢ່າບີບແກດຸເດີ.
ໂດຍ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມຫຍັງຊ້ຳເຈົ້າເລື່ອງແກເນາະ.
ຄັນບໍ່ຈຳເປັນ.
ໂອ້
ປ້າ ລົດອັນນີ້ຄືຫຼາຍແທ້ ລົດໃຫຍ່ນີ້.
ລົດທຣານສຟອມເມີ.
ທຣານສຟອມເມີ.
ໂອ້
ລົດທຣານສຟອມເມີ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງເມືອຝາກເມຍເດີ.
ຕົງເລີຍບໍ່ເຮີ້ຍ ຫຼືວ່າລ້ຽວຊ້າຍອອກຊ້າຍ?
ເອົາ ຈະຊື້ຫຍັງໃສ່ຕົວອັນວ່າເມືອຝາກຜູ້ສາວຜູ້ສາວຫະ?
ຫຶ ບໍ່ມີນະ.
ໄຫນ ຂ້ອຍເຫັນເຈົ້າຊື້ຢູ່.
ເຮົາບໍ່ຕູ້?
ຕົງເລີຍເດ້ນີ້ເນາະ ເດ້
ເອີ ຕົງເລີຍ.
ລົດສ່ວນບຸກຄົນ
ມາຄັ້ງແລກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂັບລົດມາຄັ້ງແລກ
ເນາະ.
ກໍຢ່າຮ້າຍກັນເດີ ຄັນວ່າຜິດກັນເນາະ.
ຊິດຂວາ
ຈັກມາຖືກບໍ່ຖືກ.
ທາງໃດເອີ ກຶມແມ່ນບໍ່?
ຊິດຂວາໄປທາງໃດ? ຊິດຂວາ
ພີ້ແລ້ວ ຊິດຂວາ.
ເອີ ຫົວນີ້ເນາະ.
ອອກພີ້ແລ້ວຕູ້.
ອອກໃສ?
ເອີ ອອກ
ນີ້ ຊິດຂວາ.
ແຕ່ຕອນເມືອນະຂ້ອຍພີ້.
ໃຊ່ວະ?
ສະກຶມຢູ່ໃສສະບັດ
ແມ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຊິດຂວາກໍຕ້ອງພີ້ເດ້ ຊິດຂວາ.
ບໍ່ແມ່ນລົດເຊົາກຶມບໍ່ຜູ້?
ຈະຖຽງກັນຫຼາຍ ອຸ້ຍ ເບິ່ງ ກັ້ນໃຈເດ້.
ນັ້ນຖືກໄມ້ເນາະ.
ເອີ
ພີ່ເຮົາລົງໄປຈ້ຳບັດທາງນີ້ມັນກໍຖືກແລ້ວນີ້ ນີ້ແຫຼະວ່າ.
ລົດສ່ວນບຸກຄົນຊິດຂວາ ນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ໝໍນີ້ໄປວະ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອື້ອຍມະນາວເພິ່ນມາສົ່ງແມ່ກັບທີມງານເຮົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເນາະ ມາ ນ້ອງຕູ້ໄຊກໍຊິລົງໄປຫາແມ່ເພິ່ນ. ດຽວໄປບອກລາເອື້ອຍມະນາວເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປາຍສັງອັນນະຫຼາຍແທ້. ອໍ ໂທ້
ສົ່ງຂຶ້ນລົດ ຂຶ້ນລົດແລ້ວບໍ່ໄດ້ລົງຈ້ຳແມ່ນີ້ ໄປພັນແດດແລ້ວເອົາຂຶ້ນລົດນັ່ງ
ໃຫ້ລາວນັ່ງທາງນີ້ກ່ອນ
ກະບະ
ບໍ່ ໃຫ້ລາວນັ່ງຢູ່ນີ້ກ່ອນ
ຂຶ້ນກະບະເຮົາອະ
ບັດວິດສະພານຈັ່ງອອກມານັ່ງຢູ່ນອກ.
ຮ້ອນແດດໄດ໋ ຮ້ອນແດດໄດ໋. ເອົາຂຶ້ນ ວິນໄປເລີຍເນາະ.
ເອົານັ່ງຄາວດຽວເນາະ
ຄາວດຽວຂຶ້ນ ຂຶ້ນລົດ
ບັດວິດສະພານກ່ອນ
ເມືອກ່ອນເດີ.
ດຽວຈັດໃຫ້ເພິ່ນ ດຽວຈະເພິ່ງຂຶ້ນກໍໄດ້ ດຽວຊິຈັດໃຫ້ແປັບໜຶ່ງເນາະ ບອກລາເພິ່ນກ່ອນ. <laughs> ເມືອເດີບັດນີ້ເດີ.
ເອົາຂຶ້ນ ດຽວຂ້ອຍໄປຈ້ຳບັດໃຫ້.
ເອົາໄວ້ໃສ່ນີ້
ເອົາມາແຕ່ເຮືອນອ້າຍຕຸສິດເພິ່ນ ແຈກໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຈ້ຳລົດເຂົາບໍ່ໄດ້ກວດ ມີແຕ່ຕ້ອງເຂົາເບິ່ງ ເວລາເຂົາຮອດບ້ານເຮົາແລ້ວກໍໄປເລີຍໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ແນວມັນ ແນວມັນ ທຳມະຊາດໄດ້ເລີຍໆໄດ້ນະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເວີຍ.
ໄປ ກັບບໍ່ບັດນີ້ ອ່ະ ໄອເດັ່ນເຄຍໜ່ອຍເດີ. ໄປແມ່ໄອເດັ່ນ ເຈົ້າຫາໄປກ່ອນປ້າແຫຼະ.
ໄປຂຶ້ນ ໄປຂຶ້ນ ຂຶ້ນຜາ.
ເອີ ຂຶ້ນຂາກໍໄດ້.
ບັດຮອດຜູ້ທາງພຸ້ນຈະນອນນັ່ງກະບະເດີ ເພິ່ນຈະເພິ່ນເມົາ ເພິ່ນວ່າຈະເພິ່ນເມົາ. ເອົາ ຂີ່ລົດໃໝ່ ໂຊກດີ.
ໄປ ກັບມາເດີ ໄປເດີ ເອີຍ ມະນາວເດີ ເຊົາຄຶ້ມເດີ.
ໂອເຄ
ບາຍບາຍ ອ້າຍເນາະ. ໂດຍ ເຊົາໄວໆເດີ. ເຊົາແລ້ວຕົວນີ້ກັນເນາະ.
ຊ່ວຍໄປອີກ ຊ່ວຍໄປອີກ ຢ່າໄປອີກ
ເນາະ. ຫົວລູກສາວ
ວັນນີ້ນະ.
ແມ່ນຫຍັງ?
ເອົາ ມີແຕ່ຄຸຍແທ້ນີ້. ເຈົ້າໄປຫາແມ່ມັນ ຈີນ່າເດີ ແມ່ຈີນ່າສາວໃໝ່ເດີ.
ໄປ ເດີນທາງປອດໄພຈ້າ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກັບກ່ອນນະຄັບ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. <laughs> ຖ້າທາງອ້າຍຕຸທິດ ຕຸເດັ່ນ ຕຸຄຳ ເພິ່ນໄປເຊັນບັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິຂ້າມແລ້ວບັດນີ້. ຕອນນີ້ຍັງຢູ່ດ່ານມຸກດາຫານຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງໄຊກໍຊິໄດ້ເມືອບ້ານແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຕອນມາກໍຕື່ນເຕັ້ນ ຕອນເມືອກໍຕື່ນເຕັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວນ້ອງຕຸໄຊກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເປັນແບບເປັນຕອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວຂໍຈົບກ້ອງໄວ້ກ່ອນ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕັດພາບມາອີກທີກະມາຮອດດ່ານລາວແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ທາງທີມງານ ຄືວ່າທາງອ້າຍຕຸສິດ ຕຸຄຳ ຕຸເດັ່ນກະລົງໄປເຊັນບັດ ຈ້ຳບັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລະທາງເອື້ອຍແມ່ເອື້ອຍມະນາວເພິ່ນກະແພດລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະລົງໄປຖ້າ. ໄປ ບັດນີ້ກະເພິ່ນກະຄືຊິຂຶ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວພີ່ນ້ອງໄປ ເພິ່ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແລ້ວ
ນີ້ ນີ້
ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍບໍ່ບາດນີ້?
ລົງຄືເກົ່າບໍ່ນີ້? ລົງໄດ້ຂາແຂນບໍ່ເຖິງເນາະ.
ແຂນບໍ່ເຖິງກໍລົງ.
ເຈົ້າກໍຫຍັບໄປໃກ້ໆເຮີ້ຍ.
ບໍ່ໄດ້ນະ ມັນໄກ.
ຢ້ານມັນຖາກເນາະ.
ແຕ່ອີນັ້ນຍັງລົງວະ.
ອີໃດນະ ເຈົ້າເວົ້າມ່ວນໃດ.
ເອົາອີນ້ອຍໆນີ້.
ອໍ ນ້ອງຫັ້ນນະບໍ່?
ນ້ອງ
ເພິ່ນອອກໄປອັນ
ຫຼານຂ້ອຍແລ້ວ.
ພາສາລາວມັນກໍວ່າແບບນີ້ແຫຼະເນາະ.
ອີນາງ ອີຫຼ້າ ອີນາງ.
ໃຜອັດປະຕູບໍ່ແຈບວະ? ເບື້ອງນະ ເບື້ອງເຈົ້ານະ.
ທາງໃນ
ດຶງເຂົ້າ.
ຮອດບ້ານເຮົາແລ້ວບາດນີ້.
ອັດປະຕູແຈບໄປຈັກບ່ອນຈັກໃຫ້ຕິ.
ຈັກເບິດໄດ໋ນີ້.
ເຕືອນເດ້ ມັນເຕືອນໃນລົດ.
ມັນຮ້ອງເລີຍ ອື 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 <laughs> ກວ່າກ້ອງວົງຈອນນີ້.
ຜູ້ໃດແກະຂີ້ດັງເລີຍເຊັດໃສ່ລົດຂ້ອຍເຕືອນເບິດ.
<laughs> ໃຜຫາວນອນກະເຕືອນເບິດໄດ໋ນີ້.
ບໍ່ຕ້ອງລົງ.
ເອີ ເນາະ.
ເອີ ອັນນີ້ໃກ້ໆນີ້
ແມ່ມະນາວເພິ່ນ.
ຜົມເຂົ້າມາກວດ ເອົາໄວ້ທີ່ໃຊ້.
ເບິ່ງໃຫ້ທຸກຄຳມັນເຮັດໄດ້ນະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ລົງບໍ່?
ເອີ ລົງໄປບອກເພິ່ນ.
ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຊິວິນຫົວແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝູນກ້ອງໄປໝູນກ້ອງມາຢູ່ ພີ່ນ້ອງຈະໃຫ້ເບິ່ງນີ້ແຫຼະ. <laughs> ເຮົາມາຮອດແລ້ວເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ທາງຕຸໄຊກັບທີມງານກໍຖືວ່າເດີນທາງມາຮອດຂົວລາວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ດ່ານລາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຖືວ່າມາຮອດຢ່າງປອດໄພ ມີແຕ່ເມືອເຮືອນເມືອຊານບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງ ສຸດທ້າຍນີ້ນ້ອງຕຸໄຊກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນ້ອງຕຸໄຊເນາະ ແລະກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງຕຸໄຊແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິມີກຳລັງໃຈໄດ້ເຮັດຄລິບໃໝ່ໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຕອນນີ້ກຳລັງເຄຍຢູ່.